บ้านนี้ดูดีบ้านนี้ดูดีเอาละดื่มน้ำโถขี้นี่แหละ เอาละ <laughs> ดื่มน้ำโถขี้ฮะ เราต้องทำความสะอาดตัวเองด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าอะไรอ่ะ เกิดเลือดซอมบี้หรือน้ำลายซอมบี้อยู่ตัวเราเยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะกลายเป็นซอมบี้นะเราต้องหมั่นดูแลสุขลักษณะ ไม่ต้องมาทำหน้าหยี โลกของโลกซอมบี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละไอ้น้อง อะไรที่เรากินได้เราก็ต้องกินถุงมือฮะสวมใส่พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหวชิวพี่ไหวชิวมึงก็ไม่ลงสักทีไรซอมบี้เหี้ย โอ้ยบักขาขวามึงเอ้ย อย่าเข้ามาไอ้พวกช่องแชทฉันไม่ให้ลายเซ็นแกหรอก ฉันบอกกี่ครั้งแล้วมาให้กดสมัครสมาชิกช่องไอ้พวกเปรตไอ้โอ้ย สวยหลบฝนก่อนหลบฝนก่อนซอมบี้มันจะได้กลิ่นคนที่มันจะวิ่งมาถูกต้องแล้ว มันได้กลิ่นความหล่อของพี่โอ้ แฮมเบอร์เกอร์ จ้า จ้า บอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้กดไลค์นี่ไม่ยอมกดไลค์ไม่ยอมกดไลค์ก็จะเจออย่างนี้ไม่ยอมกดไลค์ใช่ไหมไม่ยอมกดไลค์ใช่ไหม ไม่ใช่นะทุกคนนะ กดก็ได้ไม่กดก็ได้ครับ ระบายความในใจ <laughs> ไม่ระบายไอ้ไม่กด sub เหรอไม่กดสมัครสมาชิกช่องเหรอต้องเจอแบบนี้บอกกี่ครั้งแล้วให้กดสมัครสมาชิกช่องให้กดโดเนทฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ดีครับสงสารด้วย <laughs> แกจะสงสารซอมบี้ยังไงแกต้องสงสารพี่ดิพี่เหลือรอดอยู่คนเดียว ไอ้สงสารซอมบี้ทำไมเดี๋ยวซอมบี้มันก็กัดพี่ตายหรอก รอบเลนบอลหนึ่งฮะโหดร้ายเอ้ยอย่าโหดโอ้โห2 3 4คน ไหวปะเนี่ย4ตัวไหว สงสารทำไมอะซอมบี้เอ้ยน้องเอ้ย <laughs> ไอ้ไม่ต้องสงสารหรอกซอมบี้อ่ะมึงสงสารพี่มึงก่อนได้ไหมตอนนี้กูจะโดนแดกอยู่แล้วแหละ ไอ้ โอเค โอเคซอมบี้ก็มีหัวใจ จ้า ไอ้เหี้ยซอมบี้ก็มีหัวใจ what the fuck นี่เองสงสารซอมบี้มากกว่าพี่อย่างนั้นเหรอ ซอมบี้ก็เป็นคนเหมือนกันนั่นแหละก็มีหัวใจไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ซอมบี้เมื่อก่อนเขาก็เป็นคนเหมือนพี่นั่นแหละเขาก็เคยมีหัวใจอ่ะแล้วพี่ไปทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไงอ่ะพี่ โอ้พี่แบบโคตรใจร้ายเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย รู้สึกผิดเลยอ่ะ what the fuck ฉันขอโทษนะเอาไว้ฉันจะมาเก็บศพพวกแกทีหลังนะซอมบี้ รักน้องซอมบี้แสนน่ารัก ไอ้เหี้ยฉันรู้สึกผิดเลยว่ะ พวกแกกำลังทำให้ฉันรู้สึกผิดว่ะ เฮ้ย อ้าอ้าไอ้เหี้ยไอ้มัวแต่นี่ไอ้เวรไอ้กูโดนกัดเลยซอมบี้เหี้ยกูโดนกัดเป็นเพราะพวกมึงเลยแชท ถูกควันโอ้โอ้ถูกควันโอ้ไอ้เหี้ย พี่ตายไหมซอมบี้จะครองโลกให้ พวกเองต้องเอาใจช่วยพี่ดิวะพวกเองจะเป็นกำลังใจให้ซอมบี้ได้ยังไงมาแล้วสวัสดีน้องจุลดาสวัสดีค่ะ ทุกคนห่วงแต่ซอมบี้ไม่ห่วงพี่เขาเลยอ่ะ น้อง MVP เอาใจช่วยพี่เขามั่งดิเฮ้ยเอาใจห่วงซอมบี้อ่ะปัญญาอ่อนหรือเปล่า <laughs> เองอ่ะตัวดีเลยไม่ต้องมาพูด แล้วไป60วิข้อหาเปลี่ยนสีไป <laughs> โอ้ยเหี้ยปวดหัว ปวดหัวว่ะเฮ้ยปวดหัวเลยว่ะ ปรับค่าประกัน4 ล้าน ไม่มีประกันทั้งนั้นแหละซอมบี้นะไม่มีหัวใจ เฮ้ย ไอ้ล้านโอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบโดนงับไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไงไอ้พวกช่องแชท มึงเกือบแล้วหลอกให้คุยหลอกให้คุยเหรอนี่ ช่องแชท นิสัยไม่ดีพี่ถ้าพี่ตายไปอ่ะพี่จะได้เริ่มใหม่ใช่พี่จะไม่ตายทุกคนพี่จะไม่ตายว้ายไอ้เหี้ย โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่มึงเอ้ย อะไร จ้า จ้า ไอ้เด็กเหี้ยมามึงมาไอ้เหี้ยเอาซะกูตกใจเลยอีเวนเอ้ยพนักงานเหรอ พนักงานเหรอ อีเวนตะไล ไอ้ ตาย โอ้โหปิดประตู ซอมบี้มาขอลายเซ็น <laughs> ไม่อยากได้โอ้โหมาขอลายเซ็น <laughs> ซื้อชุดซอมบี้มาใส่ครับพี่ <laughs> เราจะได้เนียนเหรอเราแบบ ใส่ชุดซอมบี้เราจะได้เนียนเนียนเหมือนซอมบี้เหรอแบบว่าอ๋อหวัดดีอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อนกันไม่กัดนะอย่างเงี้ยเหรอมึงมาจากไหนเนี่ย กูถามจริง โอ้โหมาจากข้างหลังเหรอ เมื่อกี้ผมเข้าไปซื้อเสื้อพี่ทำร้ายผม <laughs> เอาเหรอ โอ้เป็นเรานี่เองขอโทษขอโทษขอโทษพี่ไม่รู้ว่าเป็นเราอ่ะพี่ตกใจเห็นเรากระโจนเข้ามาไง พี่ครับปล้นบ้านเขาครับเพื่อเขาเลยตายยาก <laughs> โอ้โห โอ้พี่มาปล้นบ้านเขาอ่ะ แม่บอกว่าให้วางมือถือครับผมบอกว่าผมดูคลิปนี้ก่อนครับ พี่เขากำลังโชว์ตึง เชี่ย ซอมบี้บอกให้กูเดินบ้างให้กูเกิดบ้าง <laughs> อย่าเลย เขาเป็นคนไร้บ้านพี่ไปทำเอาเหรอ ซอมบี้บอกกูผิดตลอดไม่ผิดไม่ผิดเป็นซอมบี้ก็อยู่เป็นซอมบี้ก็อยู่เฉยๆนี่ ไอ้ไงเจ้าของบริษัทหรือเปล่าครับลุง ลุงอยู่เฉยๆลุงซอมบี้ก็มีหัวใจ <laughs> มีหัวใจอยู่แต่ถ้าซอมบี้มันกัดฉันขึ้นมาแล้วใครจะรับผิดชอบล่ะครับ เหรอเจ้าของบ้านเหรอครับไอ้กระหล่ำปีไอ้หอหักไอ้ตูดหมึกไอ้กางเกงม่วงแตก ลุงบอกว่าลุงเป็นพาโลง <laughs> ลุงเป็นพาโลงเหรอกุติ <laughs> นี่พี่ฆ่าพาโลงงั้นเหรอ แย่แล้วฉันขอโทษด้วยนะ ซอมบี้บอกซอมบี้อยู่ด้วยคนนะคะไม่ <laughs> ไม่ให้อยู่ด้วย มึงบ้าเปล่าชักโครกเหรอพี่ <laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นแหละไอ้หนุ่มเพราะว่าเราก็เลือกไม่ได้นะ เราเลือกไม่ได้ว่าเราจะต้องไหนอะโลกมันจะล่มสลายแล้วตอนนี้ ผมเห็นเหรอ ว้าย ไอ้สักเอ้ยไอ้เด็กขี้ยมึง นี่เป็นคุยอะไร กูสะดุ้งเลยไอ้เปรตเอ้ย ซอมบี้บอกกูเพิ่งขี้เมื่อกี้ <laughs> อ๋อไอตัวเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหกูเพิ่งขี้มึงก็ฆ่ากูเลยเหรอ <laughs> ขอโทษนะซอมบี้ อุ้ย จ้า อุ้ยโดนกูโดนแล้วกูโดนแล้วจ้า กูโดนไหลเม็ดหลายเม็ดหลายเม็ดในบันดีซิงเกอร์หลายเม็ดในบันดีซิงเกอร์หลายเม็ดหลายต่อหลายกัดเอ้าหลายเม็ดหลายต่อหลายกัดไอ้เขี้ยนี่มันกัดกูมันกัดกูเหรอไอ้เด็กเขี้ยมึงกูอยู่ดีๆของกูมึงมากัดกูได้ยังไงไอ้เขี้ยกูจะตายอยู่แล้วโอ้ยเวรเลยชีวิตกูต้องไปเจออะไรมึงเจอมีดอัศวินดาวร้ายกูเนี่ย เจอไอ้เขี้ย เจอกูเนี่ยไอ้สัตว์อุ้ยเชี่ยโดนกัดอีกแล้วกูโดนกัดอีกแล้วโอ้ยเชี่ยกูโดนกัดอีกแล้วกูโดนกัดอีกแล้วเชี่ยกูโดนกัดกูโดนกัดอ่ะไอ้เชี่ยไอ้ เชี่ยไอ้